ร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครได้ฝากเตือนไปยังประชาชนเจ้าของสถานประกอบการห้องเช่าหอพักให้ระมัดระวังเรื่องการเกิดอัคคีภัยให้มากขึ้นในช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงฤดูร้อนหลายปัจจัยส่งผลให้เกิดเหตุไฟไหม้ได้ง่ายอย่างเช่นตามบ้านเรือนทั่วไปให้มันตรวจสอบปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าหากไม่อยู่บ้านก็ไม่เสียบปลั๊กทิ้งไว้ตรวจสอบถังแก๊สต้องปิดวาล์วให้สนิทไม่เก็บกองเชื้อเพลิงเช่นกระดาษกล่องพัสดุที่ไม่ใช้เอาไว้เช่นเดียวกับหอพักห้องเช่าห้องแถวที่เจ้าของห้องผู้ดูแลก็ต้องตรวจตราและแนะนำให้ผู้เช่าห้องดูแลภายในห้องตนเองไม่เสียบปลั๊กทิ้งไว้ไม่จุดธูปเทียนบูชาพระทิ้งไว้เพราะหากเกิดประกายไฟจะเข้าไปดับไฟยากเพราะว่าไม่มีใครเห็นค่ะส่วนสถานประกอบการต่างๆก็ต้องตรวจสอบระบบการทำงานต่างๆให้อยู่ในสถานะพร้อมใช้งานไม่ชำรุดจัดเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงให้พร้อมและต้องซักซ้อมความเข้าใจกับพนักงานเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ตามขั้นตอนที่ได้ซักซ้อมไม่ให้เกิดความเสียหายส่วนตามสถานที่ทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นข้างถนนกองขยะทุกคนก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะมักจะเกิดเพลิงไหม้ตามป่าหญ้าดงปรือหรือการแอบจุดเผาขยะตามข้างทางที่เป็นเหตุของเพลิงไหม้ซึ่งหากใครพบเห็นให้รีบแจ้งท้องถิ่นนั้นๆให้เร็วที่สุดค่ะ
อยากจะขอเรียนฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วงนี้เริ่มเป็นช่วงหน้าร้อนละ นะการเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเพลิงไหม้จะบ่อยขึ้น เพราะนั้น สิ่งที่เป็นตัวป้องกันที่จะไม่ให้เกิดก็คือพวกเชื้อเพลิงต่างๆ เหล่านี้ พยายามอย่าให้มีในบ้านเราหรือสถานที่นะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ ป้องกันความเสี่ยงอย่างอื่น นอกจากนี้นะครับการฝึกซ้อมแผนสถานประกอบการต่างๆ ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ